สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่ทิพย์พามึง ผักกุยช่าย หรือผักแป้นบ้านเราอะจ้า เห็นบ่จ้ะ ขึ้นงามเลยจ้ะพี่น้องจังซี้ ปลูกเที่ยหนึ่งกินได้หลายปีจ้ะพี่น้องมื้อนี้ กินได้หลายปี จังซี้ ไอ้ตัวนี้แม่ทิพย์ก็เพิ่งตัดไปเนาะจ้ะเนาะ เอ่อ เก็บการเก็บไปกินแม่ทิพย์ก็คือ ตัดออกเลยได้จ้ะพี่น้อง ตัดออกเลยเขาขึ้นใหม่ไหมจ้ะเนี่ยเขากำลังขึ้นใหม่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่า มันจะมีเพลี้ยแม่ทิพย์สีหาแนวมาสีดอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นเลยเพลี้ย เห็นว่ามีเพลี้ยเป็นเพลี้ยอ่อนจ้ะพี่น้อง เป็นเพลี้ยอ่อน เบิ่งเนี่ยจ้ะพี่น้อง ปลูกเที่ยนึงกินได้หลายปี แม่ทิพย์น่าจะปลูกมา น่าจะสองสามปีแล้วจ้ะพี่น้องนี่ แล้วก็แต่ก่อนนี่สิเอาไว้ข้างนอกบัดที่เอามาใส่ถุงเอาเขามาไว้ข้างในแม่จ้ะ เอาเขามาไว้ในกรีนเฮาส์นี่คือข้างช่วงหน้าหนาวอย่างหยังเขาก็บ่มีปัญหาจ้ะ เขาอยู่ได้สบายจังซี้นะ จังว่าแม่ทิพย์เอามาไว้ในกรีนเฮาส์ตลอดเลยบัดที่นี่เห็นบ่จ้ะ นี่ก็เป็นอีกกระถางหนึ่ง ที่จริงแม่ทิพย์ขยายก็ได้คันจะให้เขาต้นใหญ่เนาะจ้ะเนาะ แม่ทิพย์หั้งบ่ได้ขยายบ่ได้ คือบ่ค่อยได้ดูแลเขาเลยเลยจ้ะพี่น้อง ไอ้ต้นกุยช่ายนี่ ถุง มันเป็นถุงอะ ถึงเวลาหน้าร้อนมาแม่ทิพย์ก็ย้ายจะย้ายไปไว้ข้างนอก แต่ว่าหั้ง บ่ได้ดูแลบ่ได้เฮ็ดหยังจักอย่างรดแต่น้ำซื่อแม่จ้ะพี่น้องรดน้ำซื่อเขาก็แบบว่าให้ได้กินตลอดน่ะ ปลูก เที่ยหนึ่งกินได้โดนจ้ะพี่น้องนี่ เพราะว่าเวลาเขาขึ้น เวลาเขา เขาก็มีขึ้นดอกอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่เป็นก้านดอกเขาเด้อจ้ะ ก้านดอกเขาบัดที่นี่แม่ทิพย์ก็ ถึงหน้าถึงหน้าเขาปลงใหม่แบบว่าเขา เกิดใหม่เห็นไหมจ้ะ ก้านดอกเขาก็จะเหี่ยวตายเนาะจ้ะเนาะ เพียงแต่ว่าเขาก็มาดึงก้านก้านดอกเขาออกแล้วก็เขาขึ้นใหม่จังซี้จ้ะ เขาขึ้นใหม่ก็ประมาณนี้เลยจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้เลยจ้ะ สวยงาม ล่ะ แม่ทิพย์ก็มาตัดไปกิน หลายเที่ยแล้วจ้ะ ตัดแล้วก็แบบว่าบ่โดนเขาก็ขึ้นใหม่จังซี้นะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ทิพย์สิฉีดอ่า อันนั้นก่อนเพราะว่าแม่ทิพย์เห็นไอ้เพลี้ย เพลี้ยก็มามานี่อยู่เพราะว่าเพลี้ยนี่คือมันเป็นอีหยังที่อยู่อยู่นี่น่ะมันมีตลอดแม่จ้ะพี่น้อง มันมีตลอดบ่ว่าหน้า หน้าหนาวหน้าหยังก็ช่างมันก็มีตลอด แต่ว่าหั้ง ช่วงหน้าร้อนน่ะมันเป็นผักหลายเนาะจ้ะเนาะ มันก็แบบกระจายแม่จ้ะ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวนี่ผักบ่ค่อยมีนะจ้ะพี่น้อง ผักบ่ค่อยมีเขาก็จะมันรุมกันอยู่หม้องเดียวจั่งซี้นะ ถ้าหม้องใดมีขี้เพลี้ยก็คือเพลี้ยอยู่หม้องหั้นจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง เนี่ยแม่ทิพย์เห็น ต้นนี่เงาต้นเขานี่เห็นสิมีเพลี้ยอยู่แม่ทิพย์เสียหาแนวมาสีดก่อนจ้ะพี่น้อง สีดมันมีอยู่จ้ะแนวสีดนั่นแม่ทิพย์หัง บ่ได้มึงว่าเขามีเพลี้ยนะเพราะว่าบ่คิดว่าต้นจั่งซี้สิมีเพลี้ย เนี่ยแต่ว่าอยู่นี่นะ มันสิมีแต่เพลี้ยที่มันเป็นศัตรูพืชที่แบบว่า อันนี้อยู่ตลอดรบกวนอยู่ตลอด เนี่ย บัดทีนี้แม่ทิพย์ก็มากล้าใหม่อีกกระถางหนึ่งจ้ะ กระถางนี่แม่ทิพย์กล้าใหม่นี่ก็เป็นแบบว่า เม็ดพันธุ์ออกจากม้วนนี่แหละจ้ะออกจากม้วนนี่แหละแม่ทิพย์ก็เอามาลงกระถางใหม่นี่ ก็ จังมึงว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นเพราะว่ามันเป็นเม็ดพันธุ์ อ่าเก็บเองแต่ว่าเม็ดพันธุ์รู้สึกว่าเม็ดพันธุ์เขาก็อันนี้อยู่จ้ะพี่น้องนี่ เม็ดพันธุ์เขาก็แก่อยู่จ้ะ ตัวบ่แก่ก็สิบ่ขึ้นแต่ว่าตัวแก่ก็สิเป็นตาขึ้นอยู่จั่งซี้นะเนี่ย เนี่ยจ้ะกระถางใหม่แม่ทิพย์ก็ เอาหว่านๆลงไปเลยขึ้นก็ขึ้นบ่ขึ้นก็แล้วไปจั่งซี้นะเนี่ยกระถางนี่ปลูกให้มันได้สี่กระถางจ้ะพี่น้อง เนี่ยประมาณนี้เลยจ้ะ นี่งามเนาะจ้ะเนาะงาม เป็นต้นบ่ใหญ่ดอกจ้ะพี่น้องเป็นต้นบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าหังงามแม่จ้ะ เดี๋ยวแม่ทิพย์สิไปหาแนวมาสีดกันเพราะว่ามันมีอยู่ดอกจ้ะแนวสีดนั่นแต่ว่าหัง เดี๋ยวไปเอามาสีดกันจ้ะพี่น้องเพราะว่าเห็น เห็นเพลี้ย เนี่ยเนี่ยเห็นบ่อยู่เห็น มันเป็นมันแบบมันเป็นแบบไข่มันแม่จ้ะพี่น้องไข่ อาจจะแนมบ่เห็นโตเป็นเพลี้ยอ่อนจ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่เนี่ยโตเขาเนี่ยจ้ะ เนี่ยโตเขาโตเพลี้ยเด้อจ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่ โตเพลี้ยเด้นี่ เนี่ยประมาณนี้เลยจ้ะ เป็นเพลี้ยอ่อนจ้ะพี่น้องเห็นบ่ เป็นเพลี้ยอ่อนเป็นตัวเขียวๆแม่จ้ะ เนี่ยประมาณนี้แหละจ้ะแม่ทิพย์กับพามึง ปลูกเที่ยเดียวกินได้หลายปีจ้ะพี่น้องผักอ่า กุยช่ายนี่จ้ะหรือผักแป้นบ้านเฮาจ้ะพี่น้องนะ แล้วก็กินกับส้มตำแซ่บเด้อจ้ะขนมจีนส้มตำนี้จ้ะอร่อย เนี่ยจ้ะ พามึงคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ พามึงคือเก่า ถ้าตัดก็เล่นแบบตัดให้เขาขึ้นใหม่มันจังแบบว่ามันจัง ใบตรงใบตายบ่มีเนาะจ้ะเนาะก็ให้เขาขึ้นใหม่เลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ทิพย์ไปหาแนวมาสีดแป๊บนะคะ เพราะว่าแม่ทิพย์มีแนวสีดอยู่แต่ว่าเอ่อ เฮ็ดไว้อยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหันมาทางนี้ นี่ก็ จินจูฉ่ายแม่ทิพย์ตัดไปหมู่บ้านเมื่อก่อนจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ จินจูฉ่ายที่ตัดขึ้นไปมันกำลังเริ่มขึ้นอีกจ้ะ บัดนี้ม้วนนี้ ม้วนนี้เป็นแม่ทิพย์ที่ก็จะแยกออกจากกระถางใหญ่เขาแม่จ้ะนะกระถางใหญ่เนาะ แม่ทิพย์ก็มาแยกม้วนนี้ออกมาเนี่ย คือแบบว่าเขาบ่มีสลดบ่มีเหี่ยวมีหยังจ้ะพี่น้องคือแบบว่า เท้าออกแยกออกเขาก็ออกมาแหละเขาก็ขึ้นปกติจะบ่มีสลดเลยได้จ้ะพี่น้องว่าเขาแยกออกเขาถอนออกสินะ เนี่ยจินจูฉ่ายนี่จ้ะ ก็แม่ทิพย์ว่าสิปลูกง่ายเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแม่ทิพย์เอาแนว นี่จ้ะ แนวสีดนะจ๊ะเนาะแนวสีด ก็สิมาสีดก่อนจ้ะพี่น้อง สีดต้นอันนี้ก่อน ปั๊มก่อนจ้ะ ปั๊มก่อน ได้ได้แนวสีดใหม่เด้อจ้ะนี่ สีดก่อน สีดเพีย แม่ทิพย์ซื้อแนวสีดใหม่เพราะว่าซื้อสีด ไอ้แนวสีดปีกายนี่ พังอยู่ดีๆก็แบบว่า อ่าแตกไหมจ้ะพี่น้อง ขวดเขาแตกออกไหมจ้ะ สีดก่อน ก็เลยได้ซื้อใหม่จ้ะ บัดนี้ซื้อเอาแบบนี้กว่าเก่าเพราะว่ามันเวลาเฮาสีดจังซี่มัน มันได้ดนไหมจ้ะเฮาบ่ต้องไปผสมดู สีดค้างไว้ก็บ่เป็นหยังก็ เวลาเฮาเห็นเฮาหยังเฮาก็มาจับไปสีดเอาโลดเพราะว่ามันเฮาผสมไว้อยู่แล้วนะ แนวสีดแม่ทิพย์นี่ก็บ่มีหยังจ้ะพี่น้องมี โอ้ยงวดนี้แม่ทิพย์ได้น้ำผึ้งควันไฟมาแม่จ้ะพี่น้องแล้วก็ เอ่อน้ำยาล้างจานคือเก่าแล้วก็กาแฟจ้ะเนี่ยสามอย่างเด้อจ้ะ แนวสีดแม่ทิพย์นี่ แต่ว่าน้ำผึ้งควันไฟนี่ดีอีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำผึ้งควันไฟจ้ะเดี๋ยวงวดต่อไปแม่ทิพย์จะ เฮ็ดให้มึงจ้ะว่าแม่ทิพย์ใส่สีดจังไดดีจ้ะเพราะว่าแม่ทิพย์ใส่น้อยเดียวนึงแต่ว่าหั่ง มีกลิ่นแม่จ้ะพี่น้องกลิ่นแห้งแม่จ้ะน้ำผึ้งควันไฟเนี่ยกลิ่นควันไฟอะจ้ะแห้ง เนี่ย แม่ทิพย์ผสมบ่หลายเด้จ้ะผสมแค่นิดเดียวนึงบ่บ่ถึงหอดฝาแม่จ้ะน่าสิประมาณช้อนโต๊ะหรืออิหยังนี่แหละ แต่ว่าหั่งแนวอื่นแม่ทิพย์ก็ดีอยู่แล้วจ้ะพวกอ่าน้ำยาล้างจานกับไอ้ ไอ้นั่นน่ะ น้ำกาแฟจ้ะดีอยู่แล้วบัดนี้ยิ่งได้น้ำผึ้งควันไฟมายิ่งดีแม่จ้ะพี่น้องผสมร่วมกันแม่จ้ะ เนี่ยสีด สีดก่อน นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ผสมจางๆเห็นบ่จ้ะผสมจางๆผสมบ่เข้มเด้จ้ะพี่น้องเห็นบ่ เพราะว่าน้ำผึ้งควันไฟอะจ้ะ แม่ทิพย์บ่กล้าผสมเฮผสมหลายแม่ทิพย์ก็ผสมจางๆถ้าเป็นกาแฟซื้อมันจะเข้มกว่านี้แม่จ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะไปก่อนนะจ๊ะเนาะคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามากำลังใจแม่ทิพย์จ้ะ คลิปนี้แม่ทิพย์ไปเลยจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย